อยากได้หลายครั้ง
พี่เอกกี้เหรอครับ
จัดให้กี่ครั้งล่ะ
แหม
<laughs> โอ้โห ความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ได้กลับมาเจอแฟนๆของท่านอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือมีความสุขมากๆครับผม
ครับ
อันนี้พูดจริงๆคือมีความสุขมากๆแล้วก็ความรู้สึกที่เกิดทั้งหมดในคอนเสิร์ตตะกี้
ครับ
ไม่ได้ถูกเตรียมอะไรมาก่อนเลยหมายถึงว่า ผมไม่ได้เตรียมมาว่าถึงตรงนี้ผมจะต้องร้องหรือว่าหมายถึงว่าจะต้องเศร้าหรือว่าจะต้องอะไรแต่ว่าทุกอย่างอ่ะ คือตอนแรกผมก็คิดว่าก่อนที่จะเข้าเพลงตะกี้หรือว่าคำพูดใดๆทั้งหมดคิดว่าจะเขียนสคริปต์มาเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
อย่าดีกว่าให้มันออกมาจากใจเพราะว่า ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็มาด้วยใจทั้งนั้นครับผม
เธอเป็นคนน่ารักแบบนี้แหละแฟนๆถึงได้รักเธอยืนยาวเดี๋ยวนี้หน้าอกหน้าใจนี่มันใหญ่ขึ้นมากเลยนะ <laughs> ยืนมานี่แน่นมาเชียร์นะโอ้โห
เด็กกำลังโตครับ
เด็กกำลังโต
เด็กกำลังโต
แต่รับรองว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันด้วย
ครับผม
DJ on Stage ปะทะ The Star
ใช่แล้ว
เดี๋ยวดูซิว่าเราสองคนจะมาปักกันยังไง
ไม่แน่พี่เอกกี้เขาอาจจะเป็นนางฟ้าในสวรรค์ชั้น7ของผมก็ได้
เดี๋ยวเธอจะได้ปีนขึ้นสวรรค์ชั้น7แน่นอน <laughs> อ่ะแล้ววันนี้เนี่ยเราได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันด้วยให้กับ
ครับผม
น้องๆนะฮะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะอยากจะฝากบอกอะไรน้องๆ
ครับผมก็ สำหรับทุกคนที่อยู่ในงานนี้นะฮะก็ขอให้ บุญกุศลที่ทุกคนได้ทำในวันนี้ความสุขที่ทุกคนได้กำลังจะมอบให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ
ย้อนกลับไปตัวที่ตัวคุณร้อยเท่าพันเท่าแล้วกันนะครับสาธุกันเร็ว โอเค
ปรบมือให้ตัวเองด้วย
ครับผม
นะครับและวันนี้นะฮะเราก็อย่างที่บอกนะฮะเราจะมาทำสิ่งดีร่วมกันนะฮะเดี๋ยวเราต้องเข้าสู่พิธีการเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
นะฮะต้องขอเรียนเชิญนะครับเรือตรีพุทธิพัฒน์นะครับเรือนเงินธนกุลนะครับเสนาธิการคณะทำงานที่3นะฮะ โครงการพระราชดำริในสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับเป็นตัวแทนขึ้นรับเงินสนับสนุนคณะทำงานที่3นะครับขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตรงนี้เนาะ ทีมงานครับเราจะไปทางด้านหน้าหรือว่าด้านบนเวทีด้านหน้าเลยนะครับโอเคเพราะกล้องอยู่ทางด้านนั้นนะครับ ขอเรียนเชิญนะฮะคุณวริยาบุญนาคและดร.มณิสราบารมีชัยนะครับตัวแทนกลุ่มด้วยรักขอเสียงปรบมือครับ และขอเรียนเชิญตัวแทนจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชีพงามเจริญรองอธิการฝ่ายกิจการนักศึกษาครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เราจะขึ้นมอบเงินสนับสนุนนะฮะจำนวน 100,000 บาทนะครับและเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะให้ใช้ในราชการต่อไปนะครับขอเชิญรับมอบด้วยนะครับ ปรบมือครับพวกเรานี่คือสิ่งที่ทุกคนนะฮะได้มาทำร่วมกันนะฮะในวันนี้นะครับพร้อมๆกับ ท่านด้วยนะครับ รับรองว่า เราจะได้เจอกันทุกชาติไปนะคะ เพราะเราทำบุญร่วมกันในวันนี้นะ มองกล้องนะครับเดี๋ยวเรายิ้มพร้อมมา1 2 3ขอบพระคุณนะครับเรียบร้อยครับขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ต่อด้วยนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ นะฮะ รับมอบกันเลยครับ ถ่ายรูปมองกล้องทุกคนมองกล้องนะ1 2 3โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ รับรองว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกันนะเพราะว่าเราก็คือคนไทยด้วยกันนะฮะเดี๋ยวมีคนจะมอบของให้ฮั่นเยอะแยะเลยใช่ไหม ใช่ไหมรับมอบกันตรงนี้เลยหรือเปล่า
ครับผม ก็ได้ครับ
นี่ไงมีเปล่าหรือว่าเธอรับไปแล้วในคอนเสิร์ต
สงสัยนะฮะ
ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
โอเคมีใครมอบไหมฮะ
ขอบคุณครับ
มาเชิญเลยครับเชิญเลยครับเพราะว่าณจุดนี้นะคุณเร็วๆคุณ
ครับ
นี่อุ้ยเธอห้ามใช้ตุ๊กตาหมีด้วยอ่ะ ทีมงานเดี๋ยวช่วย ทีมงานท่านก็ไม่ใช่ตัวใหญ่เลยนะฮะ ดูแลตัวเองก่อนไหมเธอ โอ้ยตัวเท่าบด โอ้โห และไงไม่เอารถเข็นมาล่ะ นะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะฮะวันนี้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับทุกคนเลยนะฮะที่มีน้ำใจที่ดีนะฮะนอกจากเราได้เจอท่านแล้วเราก็ได้ทำบุญร่วมกันด้วยแล้ววันนี้เนี่ยกลับบ้านดึกกันได้ใช่ไหมคะ ไม่ไปสร้างความน่ากลัวให้กับใครใช่ไหมคะ เนี่ยแต่งหน้าพอกหน้าหนาไหม อย่าไปทำร้ายใครนะครับบ้านดึกๆเนี่ยกลับบ้านดีๆนะทุกคน อย่าไปตามถนนเปลี่ยวๆนะเพราะว่าทุกคนที่ดูหน้าตาแล้วก็สวยนะ สวยประหาร <laughs> สวยประหารคนอื่น <laughs> นะ วันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนอย่างที่บอกนะแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเราคงได้เจอกันใหม่นะฮะติดตามข่าวคราวข่าวสารได้นะครับทางกระแสจิตนะฮะ เราจะส่งกระแสจิตไปบอกปีหน้าฟ้าใหม่เราคงจะได้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ ขอบคุณที่โหวตให้พิธีกรด้วยนะคะทางพันทิปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะผู้เข้ารอบแต่ละคนน่ากลัวทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นโอปอหรือว่านิกกี้ <laughs> และขอเสียงกรี๊ดให้กับท่านคริสโตเฟอร์ขอบคุณทุกคนครับนี่ส่งอินสตาแกรมตอนหอมแก้มมาให้ดูด้วย กลับมา ส่งมาให้ดูด้วยนะ DJEAKY